กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม xshot เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นเติมเงินสะสมและอ่า TimeSpace อันใหม่นะ โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปกัน ผมก็ฝากทุกๆคนเลยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าโปรโมชั่นเดือนนี้จะมีอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่โปรโมชั่นเติมเงินสะสมครบ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกันก่อนเลย เรามาดูกันว่า สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้จะได้อะไรบ้างนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ เก้า บาทก่อน เก้า บาทก็จะได้เป็นชิ้นส่วนตัวนี้นะ อันนี้ผมยังไม่รู้ข้อมูลนะว่าชิ้นส่วนอันนี้เอาไว้ทำอะไร โอเค แล้วก็ได้ TimeSpace มาหนึ่งครั้งนะ ต่อมามาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้เป็นชิ้นส่วนตัวนี้ที่เอาไว้หลอมหลอมปืนใน TimeSpace ให้มันเป็นถาวร น่าจะใช่นะ ชิ้นส่วนตัวนี้ โอเค อันนี้ได้ ห้า ครั้งนะ แล้วก็ได้กล่องกล่องอันนี้เอาไว้สุ่มอ่าเกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงแล้วก็อ่าน่าจะเป็นปืน น่าจะเป็นปืนด้วยนะ เออ มันก็ยังมีบอก Assault Rifle สามวัน เจ็ด วัน สิบห้า วันก็จะมีบอกนะ แล้วก็อาจจะสุ่มได้เป็นถาวรด้วยนะสำหรับปืน โอเค ต่อไปก็จะเป็นกล่องอาวุธประชิดถาวร Assault Machine Gun ถาวร Assault Rifle ถาวรนะ โอเค ต่อมาเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้เป็นชิ้นส่วนหลอมปืน อ่า สิบ ครั้ง แล้วก็กล่องสุ่มเหมือนกับกล่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งครั้งนะ แล้วก็พวกกล่องอาวุธประชิดถาวรก็เหมือนกล่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลย ได้อีกกล่องนึงนะ แล้วก็ได้ TimeSpace เพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งครั้งนะ แล้วก็ต่อมา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้เป็นเซต เก้าสิบ วันนะ เซตตัวนี้เลย แล้วก็ได้คัมภีร์หนึ่งครั้ง TimeSpace สามครั้งนะ ต่อมาก็จะเป็นอ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้เป็นปีกถาวรนะครับ แล้วก็ได้เป็น อ่ากล่องเหมือน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลย อาวุธประชิดถาวรอะไรถาวร แล้วก็คัมภีร์สองครั้ง TimeSpace สามครั้งนะ ต่อมาก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้เป็นเซตถาวรนะ แล้วก็ได้เป็นที่สุ่มคัมภีร์สองครั้ง TimeSpace ห้าครั้ง โอเค ได้สามอย่าง ต่อมาก็จะเป็น สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้เป็นปืน evo อ่า เป็นลูกซองนะ ถาวรนะ ดูกระสุน สี่สิบทับ เท่าไหร่วะ ห้าหมื่น โอ้โห โคตรเกรียน แล้วก็ที่สุ่มคัมภีร์ห้าครั้ง แล้วก็ที่สุ่ม TimeSpace ห้าครั้งนะ โอเค ต่อมาเป็น สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เลย เออ ไอ้เมื่อกี้มันไม่ใช่ เออ มันน่าจะเป็นปืนนกอะ ปืนนกที่ อ่า ทุกคนจำที่ อ่า ชิ้นส่วนเค้กได้ไหม เออ ที่มันจะได้ปืนนกมา เออ น่าจะใช่เป็นปืนนั้นแล้ว แต่อันนี้ก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเหมือนนก นกตัวนั้นเลย แต่ว่ามันเปลี่ยนสี อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูในนี้ก่อนก็แล้วกัน ลักษณะของนกว่ามันเป็นหน้าตาเป็นยังไง โอเค นก นี่นะ ตัวนี้หรือเปล่า มันมีสองตัว สามตัว นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะ ที่คาดหัวสีแดง ชุดสีแดง ตัวนี้จะเป็นออกสีขาว ขาวหน่อยเออ สีขาวฟ้าๆนั่นแหละ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวดั้งเดิมมันหรือเปล่า ไหน อันนี้ไม่ใช่ตัวดั้งเดิมมันนะ ใช่หรือเปล่าวะ อ่า ผมจำไม่ได้นะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าใช่ตัวดั้งเดิมมันหรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูกันที่นี่เลย TimeSpace อ่า เป็นสิ่งที่ผมอยากได้มาก เดี๋ยว เดี๋ยวดูหน้าแรกก่อน เออ หน้าแรกก็จะได้เป็นปืนพวกนี้นะ นี่ แล้วก็ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนพวกนี้ อ่า เก็บไว้เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็สุ่มให้ได้ปืนตัวนี้มา สามสิบ วันนะ แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนพวกนี้หลอมปืนตัวนี้ให้มันเป็นถาวรนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าต้องทำยังไง ต้อง อ่า เก็บกี่ชิ้นถึงจะได้เป็นถาวรนะ ถึงจะเอามาหลอมเป็นถาวรได้ ก็ปืนพวกนี้ก็เคยมีอยู่แล้ว แต่นี่เลยทีเด็ด แล้วก็มีปีก ปีกเข้ามาใหม่ แล้วก็มีนี่ มีนี่ แล้วก็นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่สองกัน หน้าที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากได้โคตรๆเลย เออ ผมอยากได้บอมตัวนี้โคตรๆเลย แต่ว่า อ่า เห็นบางคนบอกว่าหมดไปเยอะพอสมควรนะ กว่าจะได้บอมตัวนี้มา ก็บางคนใช้ตั๋วสุ่มฟรีสุ่มครั้งหนึ่งหรือสองครั้งก็ได้ถาวรละ แต่บางคนที่แบบดวงไม่ดีหน่อยก็หมดเยอะพอสมควรแหละ บางคนหมดเป็น อ่า ล้านกว่า จี พี เลยก็มี แล้วก็จะได้บอมตัวนี้ถาวรด้วย บอมลายเสือนะ อันนี้ไม่ใช่บอมเคซี่นะ อันนี้เป็นบอมลายเสือธรรมดา แต่สิ่งที่ผมอยากได้คือตัวนี้โคตรอยากได้เลย แล้วก็จะมีเซตถาวรด้วย นี่เลย โอเค เดี๋ยวผมจะรับของให้ดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลย โอเค รับของมาก่อน รับมาให้หมด โอเคหมดละ อ่า เฮ้ย ลูกซองตัวนี้ นี่เลย บอมตัวนี้ผมโคตรอยากได้เลย อยากได้เป็นถาวรอ่ะ โอเค เราจะรีวิวให้ดูนะ โอ้ ดูท่าถือดิ โคตรเท่อะ แล้วก็มีระเบิด ระเบิดนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูรีวิวกัน ต่อมาก็จะเป็นเซต เรามาดูคุณสมบัติของเซตกันก่อนดีกว่า อันนี้เหมือนเซต อ่า มัมมี่เลย เออ คล้ายๆเซตมัมมี่อ่ะ อันนี้ได้รับค่าชื่อเสียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เคลื่อนที่ไปบวกสอง อ่า พี วี พี Final Damage ลบสอง เต้นฟื้นเลือดไวบวกสิบ สามารถพกอาวุธรองสองอันที่ประเภทต่างกัน อ่า คืออะไรวะ ประเภทต่างกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อมาก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็ได้รับค่าชื่อเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เคลื่อนที่ไวบวกสอง พี วี พี ได้ อ่า Final Damage ลบหนึ่ง เต้นฟื้นเลือดไวบวกห้านะ โอเค เดี๋ยวผมใส่เซตนี้ไป แล้วก็มาดูปีกกัน อันนี้เป็นปีกโปรโมชั่นนะ เคลื่อนที่ อ่า อันนี้เป็นปีกโปรโมชั่นเติมสะสม อ่า สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ อันเนี้ย ก็มีเคลื่อนที่ไวบวกห้า ตกจากที่สูงไม่เจ็บสลับปืนไว ห้าสิบ ค่าชื่อเสียงบวกร้อย เอช พี บวกร้อย เปลี่ยนกระสุนไวบวกห้าสิบ โอ้โห สุดจัด ต่อมานี้เป็นปีกที่สุ่ม TimeSpace นะครับ อันนี้หน้าที่สอง เคลื่อนที่ไวบวกห้า ตกจากที่สูงไม่เจ็บ เต้นฟื้นเลือดไวบวกสิบ ได้รับ ค่าชื่อเสียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กระสุนไรเฟิลจู่โจม โอเค เดี๋ยวผมเปิด เปิดให้ดูหมดเลย ให้ดูปีกดิ อย่างสวยเลยปีก แบบมันเหมือนกับอ่าพวก เซตมัมมี่อ่ะหรือว่าเซต ที่คนอียิปต์เขาใส่กันอ่ะ <laughs> โอเค ต่อมาก็จะเป็นปืนจาก การสุ่ม TimeSpace นะครับ ปืนตัวนี้ ปืนตัวนี้เป็นปืน แปด ดาว ทำลาย สามสิบแปด ยิงเร็ว หกสิบสี่ เสถียร หกสิบห้า เคลื่อนที่ หกสิบเจ็ด เปลี่ยนกระสุนไว เจ็ดสิบห้า ระดับหายาก หนึ่งร้อย กระสุน แปดสิบห้าทับแปดสิบห้า นะ เทคโนโลยี อนาคตแยกไม่ได้ ทำลายละ ทำลายสูง ยิงไวมาก เจาะเกราะสูง เปลี่ยนกระสุนไวขึ้น สลับปืนไว รังเพลิง กระสุนคู่ใหญ่ เคลื่อนที่ไวขึ้น กระสุนสามารถทะลุร่างกายคน พี วี พี ค่าจะฟื้นฟู ยี่สิบ เอช พี นะ โอ้โห โคตรเกรียนเลยปืน ต่อมาเป็นปืนลูกซองใหม่นะ ก็ ทำลาย สามสิบเอ็ด ยิงเร็ว เจ็ดสิบ เคลื่อนที่ เจ็ดสิบสอง เป็นกระสุนไว เจ็ดสิบห้า รัศมีโจมตี หกสิบห้า ระดับหายาก หนึ่งร้อย กระสุน สี่สิบ ทับ ไม่มีจำกัดนะ คุณสมบัติพิเศษ ซีรีส์รุ่นต่อไป ไอคอนค่าพิเศษ ทำลายสูง ยิงครั้งละ สิบ นัด เสถียรดี แม็กกระสุนพลังงาน เฉพาะรุ่นต่อไปทุกโหมดคลิกขวาจะปล่อยกระสุน อ่า เฉพาะรุ่นต่อไปใช่ไหม แสดงว่ารุ่นนี้ ยังคลิกขวาไม่ได้นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในห้อง พี วี อี กันก่อนดีกว่าไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในโหมด พี วี อี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็วันนี้ผมจะมา รีวิวปืนตัวนี้ก่อนเลย อ่า ปืน แปดดาว แปดดาว แปดจุดห้า เออ รู้สึกว่าเบอร์เบอร์แล้วตอนนี้ นี่นะหน้าตาของปืนก็จะประมาณนี้ นี่เลย คลิกขวาใส่จุกด้วย โอเค เรามาดูระยะยิงกันก่อนว่ามันจะนิ่งไหม เดี๋ยวผมจะยิงแบบระยะใกล้ก่อน โอเค กระสุนก็ถือว่าเกาะกลุ่มกันได้ดีนะ ตอนสับปืนก็จะมีแสงออกมาด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูระยะไกลกันก่อน อุ๊ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอเคลียร์มอนก่อน ขอเคลียร์มอนแป๊บนึง โอเค เรามาดูระยะไกลกันบ้าง อันนี้ก็ถือว่าเกาะกลุ่มกันใช้ได้เลยนะสำหรับปืนตัวนี้ ป่ะ เรามาลองดูที่ damage กันหน่อย นัดละแปดสิบสอง เฮ้ย เวลายิงโดนแล้วมันมีเสียงอะไรไม่รู้ด้วยอะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้ทุกคนฟังนะ เนี่ยมันจะมีเสียงด้วย แกะแกะแกะ เคยิงรัวดู โอ้โห ถือว่าแรงอยู่ ถือว่าแรงอยู่ แต่ผมคิดว่าถ้าไปเล่นกับคนเนี่ยผมว่าน่าจะ มันกว่านี้ น่าจะยิงดีอะเล่นกับคนอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูปืนนี้กันดีกว่า ปืนลูกซองใหม่ มาดูกันสิว่ามันจะแรงหรือเปล่า โอ้ย กระสุนแบบ โอ้โห แป๊บเดียวตายเกลี้ยงเลย อื้อหือกระสุนแบบไม่จำกัดด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันออกสิบนัดจริงหรือเปล่า โอ้โห ไม่เกาะเกาะกันแบบนี้ดูไม่ออกเลย มีไอคอนพิเศษด้วยนะ เออ ปืนเมื่อกี้ก็มีไอคอนพิเศษเหมือนกัน ผมก็ลืมดูไป damage เข้านัดละ ห้าสิบถึงหกสิบ นะ โอเค ยิงรัวๆดูดิ ก็ถือว่า อ่า ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะผมว่า เอามาลง พี วี อี ผมคิดว่าไม่ค่อยแรงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคลิกขวาบ้างว่ามันเป็นยังไงนะ คลิกขวาคืออะไร เข้านัดละเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่า อ๋อ ระเบิด มันเป็นระเบิดนะ อ๋อ เมื่อกี้ผมยิงไปรอบแรกมันไม่มีอะไรขึ้นมา เฮ้ย ไม่ตาย คลิกขวาไม่ตาย ไม่ตายครับ ไม่ตายสักตัวเลย แต่ถ้ายิงแบบนี้ก็ ถือว่าแรงอยู่ ยิงแต่ไอ้พวกมอนเล็กๆอ่ะ สิบนัดจริงหรือเปล่าวะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดนัดหรือเปล่า เห็นบางคนบอกว่ามันไม่ถึงสิบนัดนะ ต่อมาเป็นระเบิด เออ ลืมดูระเบิดไปเลย ระเบิดก็จะเป็นนี่เลยดอกบัว เวลาสับก็จะมีเสียงด้วยนะ เสียงดอกบัว โอเค เดี๋ยวผมจะบั๊กแล้วก็ปาให้ทุกคนดูนะ ไม่มีอะไรรีวิวแล้วละมั้ง โอเค มาระเบิดอันสุดท้าย บั๊กก่อน มันปาคล้ายๆกับดอกบัวสีแดงเลยอะ ที่ได้จากการ drop ด่าน อารามงู เออ มันคล้ายๆกันเลย มีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นหรือเปล่า เอ้า เอาเป็นระเบิดควันเหรอ ใช่ไหม เป็นระเบิดควันเหรอ เอ้าผมก็นึกว่าเป็นระเบิดปลาธรรมดา เอาเป็นระเบิดควัน <laughs> ควันสีชมพูเฉยๆ เอ้าไอเราก็นึกว่าเป็นให้ระเบิด ระเบิดแบบมันแตกไง อันนี้เป็นระเบิดควันนะ คล้ายๆกับไอ้ระเบิดสีดำที่สุ่มทำสเปคเลย มันจะมีเสียงแบบเสียงเหมือนยิงปืนไว้อะ แล้วให้เรายิงอะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวถ้าคลิปยิงคนผมก็จะ เล่นให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะ อันนี้มาลงด่าน พี วี อี ให้ดูก่อน ให้เราก็นึกว่าเป็นไอ้นี่ ระเบิด ที่ถ่ายได้มันเป็นไอ้ระเบิดควันนี่หว่า แต่รูปร่างมันก็สวยนะ แต่ผมคิดว่าถ้าใครเติม ก็ไม่ค่อยคุ้มนะ มันได้จากไหนวะระเบิดนี้ สุ่ม TimeSpace หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจอะ แต่ผมก็ไม่เห็นนะ ใน TimeSpace แต่ผมชอบลูกซองตัวนี้นะ มันสวยดีอะ โอเคครับทุกคน เหลืออีกปืนหนึ่งผมยังไม่ได้รีวิวเลย แต่ก็ทุกคนนะ ก็น่าจะเห็นแล้วแหละที่ผมเอาไปยิงมัมมี่ นั่นก็คือนี่เลย อ่า บอมสี่รูแปดดาว ดูกระสุนดิ หนึ่งทับเจ็ดสิบสองนัด อันนี้ผมใส่มีดมาด้วยนะ มันก็เลยแบบน่าจะเยอะหน่อย โอ้ยยิงโคตรไวเลย ยิงไวแล้วก็ถือแล้วก็วิ่งไวด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าถ้า ไม่ อ่า ถ้าใส่เซตไฟมันจะไวกว่านี้ไหม แต่ยิงโคตรไวดูดิ เปลี่ยนกระสุนอย่างไวอ่ะ เดี๋ยวผมลองไม่เอาไม่ไม่ใส่มีดมาดิ แล้วก็ใส่เซตไฟมาดีกว่า ใส่เซตไฟใส่ปีก โอเค มาเรามาดูกันว่ามันจะไวขนาดไหน เฮ้ยก็ไว โอ้ถอดมีดออกเหลือหกสิบสี่จากเจ็ดสิบกว่าเมื่อกี้ หืม โคตรมันอันนี้ไม่ได้ใส่กันโซนะ แบบเป็นปืนเพียวๆเลย เดี๋ยวยิงบอสให้ดู โคตรแรงผมโคตรชอบไอคอนพิเศษเลยอ่ะ อันนี้แบบใส่เซ็ต ใส่เซ็ตไฟก็ถือว่าวิ่งไวนะ ดูดิ แบบ อ่า ผมว่ามันเกรียนกว่าบอมเคซี่ลายเสืออีกนะ เข้านัดละสองร้อยกว่า เฮ้ยยิงบอส นัดละห้าร้อยเลย ห้าร้อยหกร้อย โอ้โห โคตรแรง ดูดิ ถ้าเอาระเบิดเจดีไปสักลูกนึงอะ ป่ะลองยิงดูดิ โอ้ นัดละพันกว่า นัดละพันกว่า โคตรแรง เป็นบอมที่เกรียนมากเลย ในยุคนี้แบบ ผมคิดว่ามัมมี่แบบ คนเขา แบบไม่กล้าสร้างห้องมัมมี่เล่นเลยอะ ถ้าเจอบอมตัวนี้เข้าไป ดูดิยิงโคตรไวอ่ะเปลี่ยนกระสุนโคตรไว เดี๋ยวผมต้องลอง <coughs> ต้องลองเอาไปยิงมัมมี่ดู แบบใส่กันโซ ระยะสามร้อยแล้วก็ เป็นกระสุนไวนะอยากรู้ว่ามันจะไวขนาดไหน อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยไม่ได้ใส่กันโซไม่ได้ใส่ไอเทมเพิ่มกระสุนบอมไม่ได้ใส่แบบ เออไม่ได้ใส่ไอเทมเปลี่ยนกระสุนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะแรงไหม ในด่านมัมมี่ แต่ก็น่าจะเป็นคลิปต่อๆไปแหละ อันนี้มารีวิวด่านอันนี้ให้ดูก่อน โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปรีวิวโปรโมชั่น เติมเงินสะสมและ TimeSpace ในคลิปนี้ก็อาจจะมีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปผมก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคนกันด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะ รู้เรื่องพวก ภาษาอังกฤษแล้วก็ข้อมูลสักเท่าไหร่ก็อันนี้มาแบบรีวิวแบบเพียวๆเลยไม่ได้แบบดูข้อมูลอะไรมาสักอย่างเลย โอเค ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยนะ ก็ ก่อนจะไปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ